ใช่
อุ้ยมาขุดแมง ชุดมาขุดแมงสุดยอดมากเลย แต่ละคนจะมาที่สวนกล้วยของเรานะคะ บรรยากาศดีมากเลย ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็หาเลาะเล่นแถวกับธรรมชาตินะคะ ผลชุดน้องไม่ไม้ไม่ไม้จะเต็มมากเงือทำหน้าแล้วก็มาเจอแล้วนะ
แบบนี้อ่ะ
เจอแล้ว แต่ว่ามันเป็นรูเปิดอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นรูเปิด เราก็เลยขุดดู นี่ค่ะทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรแดงๆตรงนี้ไหมคะ เห็นอะไรแดงๆตรงนี้ไหม นี่ถ้าเราไปหาที่ปุ่มแล้ว แล้วมันเป็นรูเปิดแล้วก็ เรา เราก็ไม่ต้องไปขุดนะคะ
กลัวเหรอ สีให้หนูเห็น
ถ้าขุดแล้วมันจะเจอไอ้ตัวนี้ นี่ขาเห็นไหมคะ ขาไอ้ตัวลายขานะคะ ไอ้ตัวลายขาตัวนี้น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวขุดลงไปอีกนิดนึง เราขุดลงไปแล้วมันก็หดตัวเข้าไปอีกเหมือนเดิม มันหดตัวเข้าไปตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ นี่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 มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย
ไปไปจะกัดแม่ ไปข้างบนแล้วข้างใน
เบาๆไหม สต๊อปเนี่ยเนาะ
ตุยหรือยัง
สรุปแล้วมันก็เข้าป่านะคะ <laughs> เราทำอะไรมันไม่ได้ไปเร็วมาก ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เป็นไงเด็กๆ เห็นตัวมันไหม
เห็น
<laughs> ตัวใหญ่มาก เอ้ย
วิ่งแบบเร็ว
ไอ เป็นรูแรกประเดิมนะ เป็นรูแรกประเดิม ก็มีแต่แบบนี้
อันนี้รูที่สองแล้วที่เราเจอ
เออ เป็น เป็นเรื่องที่ให้สอนให้เรารู้ว่า อย่าไปขุด เอ่อ
ตอน
รูจิตโปมที่มัน
ตอนรูมันเปิด
ใช่ ตอนรูมันเปิดมันอันตรายมากเลย ไป เราเดินหา รูที่มันปิด ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ามาหาดูซิ ในสวนของเรานะคะ เหนื่อยกันเลยทีเดียว ในสวนของเรา อ่ะ วันนี้ภารกิจเลาะธรรมชาตินะคะ
โอ้ยหัวตกกู
พาเด็กๆเลาะธรรมชาตินะคะ สักนิดก่อนจะเที่ยง
ยุง
เพื่อ
ไหนคะ
เอ่อ หาแมงนะคะ
ไปไปเนี้ย
ธรรมชาติสวยงามมากเลย โอเค เด็กๆ ไปกันเลย
ดูดิ
ไปกันเลยไหม
กันเลย
อ้าว เดินไปกันเลยค่ะ ไปกันไปกัน บายบายไปแล้วค่ะ หาแมงกันค่ะ พอแล้ว